สิกขาบทที่เก้ามุสาวาทวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามบอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุแก่ผู้มิได้บวช ภิกษุฉัพพคีทะเลาะกับพระอุปนนทะสักยบุตร เลยแกล้งประจานพระอุปนนทะกับพวกอุบาสกที่กำลังเลี้ยงพระว่า พระอุปนนทะต้องอาบัติสังฆาทิเศษสิกขาบทที่หนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบจึงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุบอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุแก่อนุปสัมบันคือผู้ไม่ได้เป็นภิกษุหรือภิกษุณี ต้องอาบัติปาจิตตีเว้นไว้แต่ได้รับสมมุติคือสงฆ์ประชุมกันสวดประกาศเป็นกรณีพิเศษ สิกขาบทที่สิบมุสาวาทวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามขุดดินหรือใช้ให้ขุด ภิกษุชาวเมืองอาลวีทำการก่อสร้างจึงขุดดินเองบ้างใช้ให้ผู้อื่นขุดบ้าง มนุษย์ทั้งหลายพากันติเตียนว่าผิดประเพณีนิยมของสมณะ พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งทรงอนุโลมตามประเพณีที่ถือว่าแผ่นดินเป็นของมีชีวิตคือมีอินทรีย์หนึ่ง จึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุขุดดินเองหรือใช้ให้ผู้อื่นขุดต้องปาจิตตี สำหรับสิกขาบทนี้หมายถึงดินที่ฝนตกรดแล้วเกินสี่เดือน สิกขาบทนี้น่าจะเห็นว่าเป็นการป้องกันการทำให้สัตว์ในดินเช่นไส้เดือนต้องตายไปด้วย ปาจิตติยกัน ว่าด้วยอาบัติปาจิตตีภูตคามวรรค วรรคว่าด้วยพืชพันธุ์ไม้เป็นวรรคที่สองมีสิบสิกขาบทคือ สิกขาบทที่หนึ่งภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามทำลายต้นไม้ ภิกษุชาวเมืองอาลวีทำการก่อสร้างจึงตัดต้นไม้เองบ้างใช้ให้ผู้อื่นตัดบ้างมนุษย์ทั้งหลายพากันติเตียนด้วยถือว่าต้นไม้มีชีวิตคือมีอินทรีย์หนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งทรงอนุโลมตามสมมุติของชาวโลกจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ทำให้ต้นไม้ตาย คำว่าต้นไม้ในตัวสิกขาบทนี้แปลจากคำว่าภูตคาม ต้นไม้มีห้าอย่างคือที่มีหัวเป็นพืชเช่นขิง มีลำต้นเป็นพืชเช่นไทร มีปล้องเป็นพืชเช่นอ้อยไม้ไผ่ มียอดเป็นพืชเช่นผักชีล้อม มีเมล็ดเป็นพืชเช่นข้าวถั่ว สิกขาบทที่สองภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามพูดเฉยเฉยเมื่อถูกสอบสวน พระชนะประพฤติอนาจารถูกโจทอาบัติในท่ามกลางสงฆ์กลับพูดเฉยเฉยไปต่างๆบ้างนิ่งซะบ้าง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ จึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้พูดไปอย่างอื่นผู้ทำสงฆ์ให้ลำบาก ด้วยการนิ่งในเมื่อถูกไต่สวนในท่ามกลางสงฆ์ สิกขาบทที่สามภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามติเตียนภิกษุผู้ทำการสงฆ์โดยชอบ ภิกษุทั้งหลายซึ่งมีพระเมติยะและพระภูมิชกะเป็นหัวหน้าติเตียนบ่นว่าพระทัพพมัลลบุตรผู้แจกเสนาสนะแจกภัตคืออาหาร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบสวนแล้ว จึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ติเตียนบ่นว่าภิกษุผู้ทำการสงฆ์โดยชอบ สิกขาบทที่สี่ภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามทิ้งเตียงตั่งของสงฆ์ไว้กลางแจ้ง ภิกษุทั้งหลายนำเสนาสนะคือที่นอนที่นั่งมาไว้กลางแจ้งในฤดูหนาว ผิงแดดแล้วหลีกไปไม่เก็บ ไม่ใช้ให้ผู้อื่นเก็บไม่บอกให้ใครรับรู้ เสนาสนะถูกหิมะตกใส่จนเปียกชุ่ม พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุตั้งไว้เองหรือใช้ผู้อื่นให้ตั้งไว้ซึ่งเตียงตั่งฟูกเก้าอี้ของสงฆ์ในกลางแจ้ง เมื่อหลีกไปไม่เก็บของไม่ใช้ให้ผู้อื่นเก็บหรือไปโดยไม่บอกกล่าวให้ใครรับรู้ต้องปาจิตตี ต่อมาทรงอนุญาตพิเศษให้เก็บเสนาสนะในมณฑปหรือที่โคนไม้ ซึ่งสังเกตว่า ฝนจะไม่ตกรั่วรดกาเหยี่ยวจะไม่ถ่ายมูลรดได้ตลอดแปดเดือน คือนับเป็นฤดูหนาวและฤดูร้อนฤดูละสี่เดือน สิกขาบทที่ห้าภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามปล่อยที่นอนไว้ไม่เก็บงำ ภิกษุพวกสิบเจ็ดรูปปูที่นอนในวิหารของสงฆ์แล้วหลีกไปไม่เก็บเองหรือใช้ให้ผู้อื่นเก็บหรือบอกให้ใครรับรู้ ต่อมาปลวกกินเสนาสนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุปูหรือให้ปูที่นอนในวิหารของสงฆ์แล้ว เมื่อหลีกไปไม่เก็บเองหรือไม่ใช้ให้ผู้อื่นเก็บ หรือไม่บอกกล่าวให้ใครรับรู้ต้องปาจิตตี